อ้นแก้มแดงเพศผู้อายุน,นี่สมโมงสี่ปีเนาะได้มาคููหนึ่งผัดเมียเผ่นผัดตายซํำก็ยังเหลือแต่ิ่นผูเดียวอาหารเผ่นเน่มไมยไผ่ไม่ไผ่กินซุง ัดมาจากต้นนี่ต้นนี้หู้สามารถจับได้ปล่อยักลางเฮือนได้อาหารลักมันไม่ไพถ้านำไม่ไ่ให้เนมันต้องได้เอาน้ำให้น้ำมือระเทือแต่ว่ามีอ้อยให้แมนจะบ่ได้เอาน้ำให้ ไก่ตื่นไก่บ่เห็นไก่บ่เคยเห็น ເອົາມາເຮືອນີ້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 ອາຫານເຈົ້ານີ້ອື